โรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา ตั้งอยู่ที่บ้านป่าชาด ตำบลป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นำโดยนายวิบูลย์ ทิพย์ลม ผู้อำนวยการโรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา
โรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา ได้ดำเนินการตามจุดเน้นดังนี้ค่ะ หนึ่ง การส่งเสริมและปลูกฝังทักษะอาชีพให้กับนักเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
โรงเรียนได้จัดการศึกษาโดยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการปลูกฝังให้ผู้เรียนยึดหลักแนวคิดพึ่งตนเอง โดยใช้หลักความพอประมาณ การคำนึงถึงการมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์โดยตรง โรงเรียนจึงจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน
เดี๋ยวจะพาไปดูแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนเรานะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่คือสวนมะนาวออกผลดกทุกปีเลยค่ะ ตรงนี้คือไม้ผลผสมผสานออกลูกแล้วนะคะ ตรงนี้คืออุโมงค์ไม้เลื้อย เราปลูกถั่วฝักยาวและบวบค่ะ นี่คือศูนย์การเรียนรู้ของโรงเรียนเราไปดูกันค่ะ นี่คือเล้าไก่ของโรงเรียนเราค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่คือโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่คือแปลงผักของโรงเรียนเราค่ะ แต่ตอนนี้ขายใกล้จะหมดแล้วค่ะ นี่คือสวนยางพาราจะพาไปกรีดยางกันค่ะ นี่คือสวนไผ่ของโรงเรียนเราค่ะ หน่อไม้เยอะมากเลย ตามไปดูพี่เขากันค่ะ
เอาตามมาเลยค่ะมาอะไรคะ
คุณครูคะ ครูกำลังให้พี่เขาทำอะไรเหรอคะ
โอ้คุณครูกำลังให้พี่เขากวาดเอาไม้ไผ่แห้งไปทำปุ๋ยหมักจ้า
ไปดูกันเลย
หนูจะมาช่วยไหมไปดูไหนคะ นี่พี่เขานี่นะคะกำลังจะเอาใบไม้ไปทำปุ๋ยหมักลูก
ทำอะไรเหรอคะ
บอกบอกน้องเขาหน่อยนะนะบอกหน่อย
นี่คือแหล่งเรียนรู้อีกอย่างหนึ่งของโรงเรียนเราค่ะ คือร้านอิ่มสุขปลูกอนาคตไปดูกันค่ะว่าค่ะว่าเขาขายอะไร นี่คือพนักงานของร้านเราค่ะ และมีน้องๆมาช่วยขายด้วยค่ะ มีอาหารสดขายด้วยนะคะ มีทั้งหมูและไก่ค่ะ สอง เด่นชัดสมรรถนะด้านเขียนอ่าน
โรงเรียนป่าไร่ป่าชาติวิทยาได้ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับแผนการศึกษาชาติ และนโยบายต้นสังกัด รวมทั้งการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้ใช้ป่าไร่โมเดล เข้ามาร่วมในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและพัฒนาครู ให้มีการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาในการพัฒนาผู้เรียนทุกระดับชั้น จัดโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศส่งผลให้เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ
สามสถานศึกษาปลอดภัย
โรงเรียนสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหา และดูแลช่วยเหลือในด้านต่างๆมีการปรับปรุงระบบความปลอดภัยภายในโรงเรียนตามนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร
สี่ ส่งเสริมพัฒนาความรู้ความสามารถของครู และบุคลากรทางการศึกษาเป็นครูมืออาชีพ
มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถสมรรถนะวิชาชีพทางการบริหารสถานศึกษา รอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำแลกเปลี่ยนทางวิชาชีพ ส่งเสริมและพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ
คุณครูคะ หนูได้ยินว่าคุณครูไปรับรางวัลที่กรุงเทพ คุณครูไปรับรางวัลอะไรเหรอคะ
อ๋อนะคะ ไปรับรางวัลที่กรุงเทพนะคะ ก็เป็นรางวัลครูขวัญศิษย์นะคะ ของรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีรุ่นที่ห้านะคะ ซึ่งรางวัลนี้นะคะ มอบให้สำหรับคุณครูที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนนะคะ มีอาชีพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนนักเรียนให้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งและอีกอย่างหนึ่งได้รับมอบหมายนะคะ ก็คือจากท่านผอ.วิบูลย์ทิพย์ลมนะคะ ก็คือให้ดิฉันนะคะได้เป็นพี่เลี้ยงในการทำผลงานทางวิชาการต่างๆนะคะ ดิฉันก็ยินดีนะคะ เป็นพี่เลี้ยงให้กับคุณครูที่โรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ กิจกรรมในรอบหกเดือนที่ผ่านมา มีดังนี้ค่ะ
โรงเรียนป่าไร่ป่าชาติวิทยา เข้าร่วมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร จำนวน สิบสาม รายการ ได้รางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง สอง รายการ รางวัลเหรียญทอง เก้า รายการ รางวัลเหรียญเงิน สอง รายการ มอบทุนกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษา ให้แก่นักเรียนโรงเรียนป่าไร่ป่าชาติวิทยา กิจกรรมวิทยาศาสตร์เคลื่อนที่ของมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชน จังหวัดมุกดาหาร กิจกรรมกีฬาภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมพิธีถวายราชสดุดี สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติระยะใกล้ ณ อุทยานแห่งชาติภูสะดอกบัว เข้าร่วมกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน สำนักงานศึกษาธิการภาคสิบ ณ สนามฟุตบอลเดอบุญฟิน อัดเชอเดอบัว มุกดาหาร กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือยุวกาชาดที่ค่ายฝึกกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน ที่ สองสามสี่ มุกดาหาร กิจกรรมวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมเดินทางไกล นักเรียนชั้นป หนึ่งถึงสาม กิจกรรมการจัดแสดงผลงานของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนป่าไร่ป่าชาติวิทยา ที่เมกาสมาร์ทฟาร์ม กิจกรรมทบทวนกระบวนการยุวเกษตรกร ของสำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล กิจกรรมอบรมอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา จากหน่วยงาน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มุกดาหาร กิจกรรมเปิดโลกทัศน์ทางการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ผลงานดีเด่นของโรงเรียนป่าไร่ป่าชาดวิทยา มีดังนี้ค่ะ
นายวิบูลย์ทิพย์ลม ได้รับการยกย่องให้เป็นบุคลากรดีเด่นที่อุทิศตน และทุ่มเทเสียสละในการจัดกิจกรรมออกร้านนิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้และทักษะพัฒนาอาชีพ ในงานกาชาดและงานของดีมุกดาหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศรุ่นที่ สี่ ห้องแลบสอนอาชีพ โครงการสหกรณ์นักเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับหนึ่งดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท จากสพป มุกดาหาร ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม สถานศึกษาที่ร่วมขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมอาชีพ เพื่อการทำงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพหนึ่งผลิตภัณฑ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร มีผลการประเมินอยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร สามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบ
โรงเรียนป่าไร่ป่าชาติวิทยา ขอขอบคุณค่ะ